สวัสดีค่ะ มีข้อมูลสาระดีๆมานำเสนอ ผู้ชายหรือผู้หญิงเพศไหนฉลาดกว่ากันจิตวิทยาให้คำตอบความ สุดโต่ง ที่หลายคนคาดไม่ถึง รู้หรือไม่สมองของผู้ชายและผู้หญิงมีโครงสร้างแตกต่างกันทำให้มีแนวโน้มถนัดในด้านต่างกันแล้วทำไมผู้ชายจึงมักเป็น อัจฉริยะ หรือ ล้มเหลว มากกว่าผู้หญิง คำถามว่า ใครฉลาดกว่าระหว่างผู้ชายกับผู้หญิง กลายเป็นประเด็นถกเถียงมานานในห้องเรียนที่ทำงานและบนโลกออนไลน์ แต่ผลการศึกษาทางจิตวิทยากลับให้คำตอบที่เหนือความคาดหมายคือไม่มีใครฉลาดกว่าใครอย่างชัดเจนเพียงแค่ ฉลาดกันคนละด้าน ความฉลาดคืออะไรก่อนจะฟันธงว่าใครฉลาดกว่าต้องเข้าใจก่อนว่า ความฉลาดในเชิงจิตวิทยานั้นครอบคลุมหลายด้านไม่ได้วัดแค่ผลสอบหรือความสามารถทางคณิตศาสตร์เท่านั้น โดยทั่วไปความฉลาดแบ่งออกได้เป็นหลายประเภท เช่น ความสามารถทางภาษา การสื่อสารพูดเขียนและเข้าใจคำศัพท์ ความสามารถทางคณิตศาสตร์และตรรกะ การคิดอย่างเป็นระบบการคำนวณและการวิเคราะห์ปัญหา ความสามารถทางมิติสัมพันธ์ การรับรู้ทิศทางการตีความแผนที่การจินตนาการวัตถุหมุน ความเข้าใจผู้อื่น ความเห็นอกเห็นใจการสื่อสารทางอารมณ์ การควบคุมตนเอง ความสามารถในการจดจ่อความจำและควบคุมอารมณ์หรือแรงกระตุ้น สมองของผู้ชายและผู้หญิงมีโครงสร้างแตกต่างกันทำให้มีแนวโน้มถนัดในด้านต่างกัน ซึ่งอาจเรียกได้ว่า ต่างกันแต่ไม่ได้กว่ากัน และเนื่องจากมีจุดเด่นคนละแบบ เมื่อทำงานร่วมกันจะช่วยเสริมกันอย่างมีประสิทธิภาพมากกว่าแข่งขันกัน โดยงานวิจัยด้านประสาทวิทยาเผยว่าสมองของผู้ชายโดยเฉลี่ยใหญ่กว่าผู้หญิงประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการคิดเชิงมิติและการเคลื่อนไหวเช่นกลีบข้างและสมองน้อย ในทางตรงกันข้ามสมองของผู้หญิงมีการเชื่อมโยงระหว่างสมองซีกซ้ายและขวามากกว่าถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ผู้หญิงมักเก่งด้านการทำงานหลายอย่างพร้อมกันเข้าใจภาษาและแสดงอารมณ์ได้ดี แล้วทำไมผู้ชายจึงมักเป็นอัจฉริยะหรือล้มเหลวมากกว่าผู้หญิง นักจิตวิทยาพบว่า การกระจายของ ไอ คิว ในเพศชายมีแนวโน้มจะสุดโต่งกว่าเพศหญิงกล่าวคือ ผู้ชายบางคนมี ไอ คิว สูงมากในระดับอัจฉริยะในขณะเดียวกันก็มีผู้ชายอีกกลุ่มหนึ่งที่มี ไอ คิว ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยมากตรงกันข้ามผู้หญิงมีการกระจายของ ไอ คิว ที่สมดุลมากกว่า นั่นอาจอธิบายได้ว่าทำไมผู้ชายมักได้รางวัลระดับโลกอย่างโนเบลมากกว่า แต่ผู้หญิงกลับมีแนวโน้มเรียนจบมหาวิทยาลัยมากกว่า มีเกรดเฉลี่ยดีกว่าและสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้มากกว่าประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอ อร์เซ็นต์ โดยความแตกต่างนี้เริ่มตั้งแต่ในคณะวิทยาศาสตร์พบว่าความแตกต่างของสมองชายหญิงเริ่มตั้งแต่เดือนที่ สี่ถึงเจ็ด ของการตั้งครรภ์ เนื่องจากฮอร์โมนเพศชาย เช่นเทสโทสเตอโรน จะไปกระตุ้นให้สมองของทารกชายพัฒนาในทิศทางเฉพาะ ถ้าไม่มีฮอร์โมนดังกล่าวสมองจะพัฒนาเป็นแบบหญิงโดยอัตโนมัติ สิ่งนี้ชี้ว่าความแตกต่างด้านโครงสร้างและหน้าที่ของสมอง มีต้นกำเนิดจากชีววิทยาไม่ใช่แค่การเลี้ยงดูหรือวัฒนธรรม สรุปแล้วใครเก่งเรื่องอะไร ผู้หญิงมักเก่งด้านการสื่อสารอารมณ์และการจัดการหลายอย่างพร้อมกัน ผู้ชายมีแนวโน้มจะเก่งเรื่องตรรกะมิติสัมพันธ์และการคิดเป็นระบบ แต่ด้วยเทคโนโลยีในปัจจุบันทักษะต่างๆสามารถฝึกฝนได้ ไม่จำเป็นต้องยึดติดกับเพศอีกต่อไปโลกยุคใหม่ต้องการความสามารถรอบด้านเมื่อยุคดิจิทัลความฉลาดไม่ได้วัดจาก ไอ คิว อย่างเดียวอีกต่อไป แต่รวมถึงความฉลาดทางอารมณ์ อี คิว ความสามารถในการปรับตัว การทำงานร่วมกับผู้อื่นและความคิดสร้างสรรค์ ซึ่งหลายด้านเหล่านี้ผู้หญิงมีความโดดเด่นอยู่แล้วและกำลังกลายเป็นทักษะที่ตลาดงานให้ความสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆ ท้ายที่สุดจึงอาจสรุปได้ว่าไม่มีใครฉลาดกว่าอย่างแท้จริง ดังนั้นแทนที่จะมองว่าใครฉลาดกว่าใครเราควรยอมรับว่าผู้ชายและผู้หญิงมีความฉลาดคนละแบบ และเมื่อนำความถนัดของแต่ละเพศมาผสมผสานกันจะทำให้เกิดพลังแห่งความร่วมมือที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น แนวคิดพหุปัญญา โดยเฮาอัดการเนอร์ก็ชี้ว่ามนุษย์เรามีความฉลาดหลากหลายด้านและควรพัฒนาให้รอบด้านไม่จำกัดแค่แบบเดียว ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ